ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม หลังจากหมู่ว่านนี้ มาวิสากันครับผม ว้าตัวบักใหญ่เลยครับผม ยังนำได้เสยครับพี่น้อง เอาอุ้ยน้อง ยามมื้อเช้านี่ผมเลยออกมาเบิ่งครับ มาเบิ่งว่า สิมีปลาไอ้หยังขึ้นมาวะครับผม แต่ว่า มันขึ้นมาคือสิบ่เหลือหรอกครับผม นี่ <laughs> มีห้อยซื้อเบียร์มานั่งกินอยู่นี่ครับ เมื่อคืนนี่ครับผมปลาไอ้ เงียงก่อนล่ะ ปลาขี้เก่าครับผม มา เบิ่งว่าจะมีปลาบ่ ผมว่าบ่เหลือแล้วกันกระเจ้ามาป่านนี้ครับผม <laughs> โอ้น้ำก็ไหลขึ้นครับ พี่น้อง โอ้ยเรียกตัวมาเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีห้อยลงไปบ่ <laughs> บ่เหลือดอกผมว่าลงไปเอาแล้วนี่ โอ้ปลายังบืนลงมาครับผมพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับผมมา ผมต้องถอดเสื้อแล้วครับ นี่ปลาเข็งตัวนึงขึ้นลงมาอยู่ครับผมไปลงไปเบิ่งครับ โอ้ยนกลงมาห้อยนกเต็มเบิดเลยครับผม มันหลุดลงไปก็บ่เหลือดอกครับใช่ไหมอยู่ไสล่ะเมื่อกี้เห็นแล้วครับผม ปลาเข็งตัวนึงครับ เข็งหรือปลาโคปลาคอครับผมปลาเข็งตัวนี้ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็นปลาเข็งดิ นี่ครับผมปลาคอครับโอ้นกมันมาลงเลยเนาะ นี่นี่นี่ นี่ครับ อันนี้ปลาคอโอ้ปลาเข็งมีอยู่ครับผม เดี๋ยวพาเก็บครับผม ปลาคอครับตัวนี้ มีอยู่เห็นอยู่ นี่นี่ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง นี่อึ๊บ วันนึงเห็นปลาเข็งบืนลงมาใช่ กินน้ำครับผมนี่นี่นี่ดิ พี่น้อง มีปลาเข็งครับผม ได้อีกแล้วนี่ โอ้คำเมน นุกบ่ลงมาก่อนบ่ผมว่าพ่อได้อยู่นี่ปลาเข็งครับผม เดี๋ยวย่างครับผม ย่างหาครับนี่ห้อยนุกมาหากินก่อนครับผม อึ๊บโอ้ย มาพี่น้องมาโอ้ยห้อย เอ๊ะ นี่พ่ออีกแล้วครับผมปลาเข็งครับดีนะนี่นุกมันบ่เห็นก่อนครับ นี่ ปลาเข็งครับ บืนลงมามันหนาวครับผม มันก็บืนต่อบ่ได้ครับเพิ่นหนาวหาเรียกครับผม โอ้ยปลาคอตัวนึงครับผม นี่ อุ้ย อึ๊บนี่หนาวหนาวสิมันจับง่ายครับ น้ำต่อไปครับผมหานี่อีก พอได้ไปปนครับผม อึ๊บปลาเข็งมันหนาวตายวะครับผม นี่ ว่าเป็นยังครับ ซ้ำแซ่แข็งแล้วครับผมตอนนี้ กาดซ้ำแค่แข็งครับ อันข้าเจ้า สิอีหยังบุนี่ครับผมไม่รู้ครับผมประกาศอยู่บนบ้านสนู บ่สนละตอนนี้หาปลาก่อนครับ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอยู่ใส่ตัวใหญ่ๆ มองนี่เป็นน้ำคุ้นๆครับผม นี่ บีหู้ครับปลาไหลแท้เลยครับจังสิผมเอาว่าเป็นครับผม มีเนี่ยมาเสียบ หาปลาก่อนเฮา พออีกแล้วครับปลาเข็งครับผม นี่ อึ๊บ อันนี้ก็ปลาคอครับผม หัวเสียทึ่มขึ้นมาครับ โอ้หลบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม บางทีเขาอาจจะบ่เห็นมันครับ ตอนนี้มันเย็นครับผมมันก็จิ บ่ดินครับผม โอ้ย มันหนาวครับผมนี่ยังเห็นแต่สันหน่อยๆ ปลารดครับผม <coughs> นี่ก็ปลาเข็งครับผม เข็งแต่แมงงามครับว่านี่เพิ่นก็จับได้แมงงามอยู่ ผมไม่ได้มาลักนะครับผม <laughs> อย่าว่าผมมาลักเด้อ <laughs> ผมมาหาเก็บป่าขี้เก่าครับ <laughs> เห็นอีกแล้วครับ ปลาเข็ง คอตัวใหญ่คือบ่มีเนี่ยจักตัวเนี่ยเนาะ <laughs> ฟุกเลยแหละครับผม ในบวกนี่เป็นตัวนี้บ่ครับไตบ่งะ คือบดินล่ะ <laughs> มือซาเบิ่งครับมันจิฮู้ ถ้าถือก็ถือถ้าบ่ถือก็บ่ถือ บ่มีครับผมจังสิ เดี๋ยวก็ดู ซาเบิ่งนี่ก่อนครับ หม่องหลุมนี่หามันมาอยู่นี่ครับผม ปลาเข็งปลาคอปลา บ่มีครับผมบ่สู้เลยแม่ เป็นไปได้จังได เป็นไปได้ครับผม <laughs> เอ้า พี่น้องครับผม ถ้าแม่น บ่มีคนมา เอาเมื่อคืนนี้กะสิ พอได้อยู่ครับผมว่านี่ มีห้อยคนมา เอาเบียร์มานั่งกินครับ แล้วก็ ลงเก็บป่าพร้อมแล้วมั้งครับผมห้อยยางน้ำไอ้นี่อยู่ ยางน้ำขางๆอยู่ครับผมเอ้า พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับว่าได้ยักตัวครับผม บักหอยเอียงเนี่ย เดี๋ยวพอปนกันบ่ครับผมมาพี่น้อง เดี๋ยวไปล่างครับผม <laughs> พี่น้อง ตะตุยบนไอ้ล่มครับผม <laughs> บึ๊บเลยเมื่อวานนี่ครับผมตรงนี้แหละครับ <laughs> บืนขึ้นมานี่ล่มเลยครับผม เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนครับขึ้นทางไหนได้เดี๋ยวล่มคือเพิ่นเมื่อวานนี่งานครับงานที่เขาอีกแล้ว <laughs> ไป ล่างครับผมล่าง พ่อน้ำไหลลง ที่เป็น หลุม โอ้โหคุณเจ้า โอ้โหก็ได้ เนาะ พอได้อยู่ครับผม หาอยู่หากินนะครับผม นี่เดี๋ยวล้างสะอาดสะอาดให้พี่น้องเบิ่งผมให้เก็บเลยครับผมผมก็เลยมาครับ สะอาดสะอาดสะอาดอ่ะพี่น้อง สะอาดแล้วครับผม แต่ว่าขันบ่มีห้อยมา อีหยัง บ่มีห้อยมา เอาก้อนบ่ ผมว่าที่ได้หลายอยู่ครับ โชว์ผลงานโชว์ผลงานครับผม โอ้ย ผม ม้วนอันนี้บ่ดีครับ เดี๋ยวม้วนใหม่ก่อนครับผม นี่ครับ ได้อยู่ครับปลาเข็ง ปลาหมอนั่นแหละประมาณ เป็น10แล้วครับผมปลาข้ออีก2ตัวครับ ยังดีครับยังไข่ก็นอนอยู่บ้านครับผมไข่ก็ซื้อปลาทูครับปลาทูเสียเงินครับผม ก็จะได้หน่อยกว่านี้ครับ นี่พี่น้องเบิ่งออกผลงานครับผม ครับขันผมบ่มาบ่นกเจ้ากินเบิดแล้วครับห้อยนกเจ้าเต็มแล้วครับมันเนี่ยมันบ่ได้เห็นครับผม บ่ได้แจ้งคักกันนะอีกอย่างน้อยนี่เบิดละป่าอยู่นี่ครับนกเจ้านี่ส่วนหมู่กันมาครับผม เห็นเฮาบ่มาเอากับนกเจ้ากินคือเก่าครับผม อ่ะพี่น้องครับผม พอครับผมจบคลิป พอ ไป ติดตามครับผมตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม มื้อนี้ก็คือพาพี่น้องมาเก็บเขาเจ้าเอื้อนว่า ปลาขี้เก่าครับผมหลังจากเฮา เก็บสาเก็บหยังแล้ววิดแล้วก็ เฮาก็สิมาเก็บยามมื้อเช้ามื้อสิอีกที่นึงครับผมอ่ะ ก็พอได้กินอยู่ติดตามครับผมตานาย ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผมสวัสดีครับผม ใครก็ซื้อปลาทูใครก็ซื้อปลาทูพี่น้อง มากลับบ้านครับมา